สวัสดีครับนะครับ วันนี้ พาเจ้า คาปูนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าคาปูนะครับ เจ้าคาปูมาสวัสดีพี่ๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยเอามาแบบโชว์เต็มๆเลยนะครับ อยากชมนะครับ พี่ๆทักมาว่าอยากชมนะครับ ก็เลยเอามาให้ชมนะครับ ตัวนี้ เป็นไก่ที่ ถ้าไก่ แม่ตัวเมียก็คือจะจ่ายลูกสีตัวเมียที่เป็น สีแดงจะจ่ายลูกสีแดงเยอะ ตัวนี้ไก่จะเป็นไก่ค่อนข้างกระดูกใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นไก่โซโล่นะครับ เป็นไก่ จ่ายลูกโซโล่ธรรมชาติ ธรรมชาติเลย จ่ายลูกแข้งบึกบึกโซโล่นะครับ คาปูก็คือเป็นพ่อไก่ที่ สำหรับของผมนะ ชนะเยอะมากนะครับ แต่ลูกชนะเยอะนะครับ ก็ตัวเมียลูกเขาอะผมก็คือ ทำสายเลย ก็คือทำสายก็จะมีแบบ ลูกสาว ไม่ใช่ลูกสาวคู่เกิดชุดที่ชนะ 80,000อ่ะผม เอาไว้ทำสายหมดเลยนะครับผม เล่นได้ครับเล่นได้ลูกคาปูเล่นได้เลย เป็นไก่ประกบโซโล่เลยนะ ไก่ประกบโซโล่เลยนะครับ เป็นไก่ประกบโซโล่ผมขายลูกเขาไปเยอะมาก ขายเยอะมากจริง เป็นตัวนี้เป็นสายอาจารย์สมานทองคำนะครับ สายอาจารย์สมานทองคำผมนำเข้ามา 12,000นะครับ ตอนนั้น เป็นไก่หนุ่ม เป็นไก่หนุ่มตอนนั้นที่นำเข้ามานะครับ สวยครับสวยครับปูสวยจริงๆนะเป็นไก่สวยกระดูกใหญ่ จ่ายลูกแดงแป๊ดเลยนะไก่ลูกนี่แดงแดงเลย อันนี้ คาปูเป็นไก่ที่จ่ายลูกแบบเนื้อหนังนี่แดงแป๊ด เลยนะครับ แต่ว่าคือลูกเขาเนี่ย ต้อง รอนาน <laughs> รอนานเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำเยอะ ลูกเขาก็ต้องค่อนข้างรอหน่อยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ ถือว่าเอาเจ้าคาปูนะครับผมมาทักทายพี่ๆนะครับผม แบบจริงๆจังๆกันนะครับผม โอเคครับ ที่ซุ้มจะมีพ่อไก่อยู่ทั้งหมด3ตัว3ตัวนะครับพี่ก็จะเป็นข้าวคาปูเจ้าสา ทองคำแล้วก็เจ้ากำไลนะครับผม โอเคครับพี่ๆนะครับขอบคุณมากๆฝากติดตามนะครับผมเจ้าคาปูด้วยนะครับผมขอบคุณครับ